ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับฟิล์มสตาร์ทเกมเมอร์ครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเข้าเซิร์ฟสงครามเตียงกันอีกแล้วครับ วันนี้เราก็อยู่กับเวอร์ชั่นใหม่นะครับ สามารถแลกของ NPC ได้ก็คือ 1.0.4.0 ครับ ตอนนี้ก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วกดไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ตามผมนะครับ dw.ldgs.net ส่วนข้างบนใส่อะไรไปก็ได้นะ ผมขอใส่ไปว่า PVP แล้วก็กด P ไปครับ มาดูกันจะได้หรือเปล่าครับ ไม่ได้เซิร์ฟสามารถเต็มอ่ะ เอาใหม่อีกที ครับเข้าได้แล้วนะครับ ส่วนวิธีสมัครนะครับ ทับ RGE พิมพ์ตามเลยนะครับ แล้วคุณก็ใส่รหัสของคุณไปนะครับ ผมขอจะใส่มั่วๆ1 1เอา2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ ใส่ไป แล้วก็ใส่ เหมือนเดิมครับ 7 8 9ครับ แล้วคุณก็ใส่อีเมลอะไรไปของคุณครับ แล้วก็ที่นี่ด้วย แล้วก็ gmail.com แค่นี้แล้วก็สมัครได้แล้วนะครับ โอ้โห ง่ายๆ นี่ครับ เรามาลองเล่นสักแป๊บ ตอนนี้เราอยู่สีอะไรมาดูกัน เราอยู่สีส้มนะครับ มาดูโหครับ จะมีอยู่สี่สีนะครับ แต่ตอนนี้ผมอยากอยู่สีเขียว เอาให้ดู skin ผมดีกว่า นี่ครับ skin ผม สีส้มก็มีหนึ่งคน นู่นสีอะไร สีเขียวปะ จุ๊บจุ๊บ ขึ้นไม่ได้ เกมก็จะเริ่มใน8 7 6 5 4 3 2 1โอ้กูก็โดดไม่ได้ แล้วก็เริ่มมาอันนี้เป็นด่านคล้ายๆคอมใช่ไหมครับ อัปเกรดใหม่มีแอมเบอร์เด็ดหลอกขึ้นมานะเรื่องบั๊กปะ น่าจะเป็นบั๊กนะเนี่ย เดี๋ยวเราเรียกบล็อกก่อนนะครับ อาจจะเสียงเกมเงียบไปหน่อยครับ เดี๋ยวปิดเสียง โอ้เบาเสียงหมดเลย นั่นก็แลกบล็อกมานะครับ เราจะเห็นทุกอย่างบั๊กกลายเป็นสีแบบนี้เพราะมันเป็นเวอร์ชันใหม่ แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ก็เล่นได้ครับ เนี่ยวิชานินจาต่อสเต็ปนะ ดูกันต่อสเต็ปไปไวๆครับ ต่อได้เลยครับ เนี่ยมันบั๊กนะครับมันบั๊ก แล้วเราไปดูกันเลย มันอาจจะบั๊กนิดหน่อยนะครับ ว่ามันไม่นิดวะ มีเตียงอยู่ไหนครับ ของเรามีอยู่2คนนะครับ นี่ครับการแรกของ มีการกดดับนะครับ สีแดงนะครับกดกลับ มีมากมายให้แลกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเอ็นโพนะเพราะถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้น่าจะเป็นเบ็ดหลอดอันนี้ปลาสลับทีนะโลกเนี่ยน่าจะใช่ โอเคก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปละ